นะคะวันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับฟ้าเกมมิ่งเช่นเคยขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ค่อยลงคลิปนานนะ
ทวนใหม่ค่ะทวนใหม่
แล้วก็อยู่กับแขกรับเชิญ
อาซูกิซีเฮดนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งเขาโปรโมท channel ใหม่นั่นเองนะคะทุกๆคน เนื่องจากว่า เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ค่ะงั้นเดี๋ยวขอหยุดคลิปแป๊บนึงมาแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวขอไปตัดตรงนู้นก่อนนะ เพราะว่ามันจะมีแอปเปิลเยอะ ตอนนี้เอาสกินเป็นแอปเปิลแจ็คด้วยนะคะเนี่ย โอ้โหต้องการเลยแอปเปิล แอปเปิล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 
ก็เพราะงี้ไงเขาถึง
อะไรเหรอ
เอาโซนเนี้ยเขาพยายามหาโซนนี้ไง
เพราะว่าหัวใจแอปเปิลเยอะเหรอคะสลาม เฮ้ย เชือกใช่ไหม นั่นไงเดาแล้ว ของเขา
มันเป็นอย่างนี้
ยัง แอปเปิลแจ็ค
คือ ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าตารางมันเกิดตอนมืดใช่ไหมตอนนั้นก็แบบหาเซิร์ฟจนกว่าจะได้โซนนี้ไงเนาะ
สุดท้ายพอโชคดีค่ะเซิร์ฟแรกเขาไม่เอานะคะ พอเซิร์ฟแรกมันอะไรจะว่าไงดีฟ้า เราสร้างบ้านแถวๆนี้ก่อนไหมนี่ไงตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มันจะโล่งดี นี่ตรงนี้เอาไหมมันโล่งดี ตรงนี้เนาะ งั้นก็ครับของก่อน เดี๋ยวค่อยตัดไม้ต่อ เพราะว่าจะได้รอเอาแอปเปิลด้วย เพราะเดี๋ยวไปจะไม่เจอ
ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ค่อยลงคลิปนานเพราะว่า
เพราะว่าเขาเปลี่ยนใหม่ เขาเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ค่ะ
ติดเรียนด้วยอย่าลืม
เออเนาะเหมือนกัน เพราะว่าที่ไม่ค่อยลงคลิปนะคะเพราะไม่รู้ว่า จะ
โอ้โห คือแบบตารางนี่แบบ จากการบ้านที่ดูแล้วแบบ
ตอนนี้ก็มีการบ้านเหมือนกันค่ะ
ท่วมหัวท่วมหัว
เฮ้ยทำไมถึงไม่เอาประตูสองอันน่ะ
สองอันเหรอ
เออ ประตูสองอันจะดีกว่า เพราะไม่งั้นมันจะไม่เข้า งั้นเดี๋ยวเขาขุดตรงนี้เอง เออฟ้าแกเขาพูดภาษาลาวไหมอ่ะ ไม่ค่อยเหรอ เขาก็ไม่ค่อยนะ ไม่รู้ว่าทำไมคนอื่นเขาถึงพูดได้ทำไมคนถึงพูดไม่ได้วะกูก็สงสัยเหมือนกัน
คือคนอื่นก็ถามอยู่ฟ้า เพิ่นพูดภาษาเราไม่เป็นหรอก็บอกเอออะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งสอง
แต่ยังไงเขาก็ฟังภาษาลาวออกคืออะไร
เขาก็เหมือนกัน ไอ้ก็เพราะว่าเพื่อนเขาก็พูดอะไรภาษาลาวสลับกับภาษาไทยไปเขาเข้าใจอ่ะเขาก็เข้าใจอยู่ ฟ้ามันจะเยอะไปไหน เห็นแค่นั้นก็พอแล้วเดี๋ยวที่เหลือจะขุดหินเอง
ห้องใหญ่ๆห้องใหญ่ๆ
เพราะว่าจะอยู่นี่ก่อนใช่ไหม
ใช่จะอยู่นี่แล้วก็ตกแต่งให้มันสวยๆเพราะเขาจะอยู่นี่ถาวร
ของเขาก็จะ ทำไมอ่ะ
ไปดูดิ
ขี้เกียจสร้างบ้านเหรออ๋อก็ง่ายนะคะเพราะว่าเรียกง่ายว่าใครๆก็รู้นะคะว่าในเกม Minecraft แบบมีชีวิตเนี่ยก็ต้องขี้เกียจอยู่แล้วถูกไหม
จง drop เนื้อจง
เออ
drop เนื้อ จ้า
ต้องตีไกลต้องตีไกลๆพอประมาณฟ้าถึงจะมีแต่เนื้อ เพราะเขาเคยแล้ว ใช้ขวานตีได้แต่เนื้อเลย เฮ้ย
สับเนื้อได้ใช่ไหม
เมื่อกี้บั๊กใช่ใช่ใช่
โอ้ไก่นี่แหละเอาเนื้อให้ดีชับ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 
แต่ถ้าเกิดฟ้าเพิ่นอยากให้ 0.16 มีอะไรอัปเดตมาเขาอยากให้มีน้องเมดนะ มันทำง่ายดีเขาแค่
อันนั้นมันมอดเฟย
เฮ้เฮ้เฮ้ ก็รู้อยู่แต่เขาอยากให้มีน้องเมดในมอดโทรศัพท์มือถืออ่ะ จะได้เอามาใช้เล่น
เฮ้ยแต่การ
เฮ้ยฟ้าแอปเปิลดอกมาแล้วต้นที่กูตัดต้นที่มึงตัดอยู่ไหนวะ อ่ะต้นที่พวกเราตัดสองคนนี่วะ ของผลดอกมาแล้วอันนึง
หาอาหารให้อยู่
งั้นเดี๋ยวเขาเก็บแอปเปิลเอง
หาอาหาร
ส่ วนพวกไอ้ต้นไม้เขาจะเอาไว้ปลูกเผื่อมีแอปเปิลหล่น
โอ้เพลง
ว่าจ๊ะ
ดูนี่ดิ
โอ้มึงไปก่อนเลยเดี๋ยวกูจัดการที่บ้านก่อน
เจออันโชคดีไม่พอยิ่งโชคดีขึ้นไปอีกเราสามารถสร้างบ้านสวยๆได้แล้ว
จิ๊บ นี่ไงประตู
ไม้ขาวมีแล้วอ่ะ
ฮะ ของเขาเอาประตูไม้ดำของเขาเอาประตูไม้นี้ไปก่อน สวยดีอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเอาดินปลูกไว้ข้างบนด้วย
แต่เขาว่าไม้ขาวสวยกว่านะ
นี่ ดูที เออเราก็รู้แต่ว่าเขาจะมองไม่เห็นอะไรเลยดิมันจะได้มองเห็นว่ามีตัวอะไรอยู่ข้างนอกมั่งใช่ไหมล่ะ
จะไม่ค่อยพูดอะไรเท่าไหร่หรอกนะ
เอามันหมดแค่นี้ไปตัดไม้เพิ่มดีกว่ามันทำกล่องไม่ได้ อ๋อนี่ไง รากไม้เอาปลูกไว้ก่อนเลย ฟ้าเตาอบมีเสาเตาอบเด้อเผื่อมัน
เพลงเรามีฐานแล้ว
ก็ดีดีงั้นเดี๋ยวเขาตัดไม้เพิ่มแล้วกัน
หูเพลงถ้าเราหาไก่เจอเดี๋ยว
ว่า ไก่อะไรเหรอ
ถ้าเราหาไก่เจอน้ำตาลมีแล้ว
ไก่ ทำอะไรล่ะ
แล้วก็อะไรอีกนะข้าวข้าว แล้วก็สามารถทำเค้กกินแบบ จุใจได้เลย
เราจะต้องจับไก่นะฟ้าเราไม่ใช่ว่าจะ
เมื่อกี้ก็เพิ่งฆ่าไก่ไป
หา ของเขาเนี่ยก็ต้องเสียเวลาหาเมล็ดมาล่อไก่เข้ารั้วเนี่ย เอาไข่มาทำเค้ก
เดี๋ยวต้องรอตอนกลางคืนแล้วก็รอให้ตอนเช้า
เฮ้ยฟ้า แล้วผลได้อะไรมาหรือยังล่ะ
อะไร
นม
อ๋อนม
ถัง 3ถังอ่ะ
ยังเลย
อย่าไปไกลมากเกินนะเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะหลงบ้านได้
ลงแล้ว
เออฟ้าอะไรนะ เออให้ตายสิแกมาทางไหนแกจำได้ไหม
ไม่หลงละไม่หลง
นี่ฮะ
นั่นไง
นี่ฮะ
สัญญาณ
ไหนมองเห็น
ขอเอา
มันหันมาทางไหนวะ
ไอ้นี่แบบ
เงียบ อ๋อทางนู้นไงเห็นชื่อมาแล้วหาเดี๋ยวถึงไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ฟ้าเขาได้เนื้อมาแล้วนะ
มาเอาเห็ดเฟย
ได้ก็ได้งั้นทำเตาอบ1อันส่วนแกทำเองนะ เบืองหินเข้าเปล่า
กูมีแล้วไม่ต้องพูดหรอก
ขอบใจที่บอก แต่ที่บอกมันมีแล้ว
จับจะได้
เพิ่นเอาไปต่อขึ้นข้างบนด้วยเขาจะได้ทำกล่องข้างนี้
อาหาร โอ้ได้ของกินเยอะแยะเลยไหมวันนี้โอ้คืนแรกก็จะได้ของกินแล้วโอกาก <gasps> แก จะตาย
ฟ้า กล่องเขาน่ะมันอยู่ข้างนี้เด้อดู
ไหน
เตียงเราอยู่ตรงกลางของเพื่อนทางนู้นของเขาทางนี้
ได้
เดี๋ยวเขาเผาถ่านกัน
เอ้ยเจ้าแกอย่าหนีค่ะ จะได้ขนแกะ3อันก็ครั้งนี้ ได้ละ3อัน
ไปดีกว่า แล้วเขาจะเอายังไงอะตัวเอง
รอจนกว่ามันสปอน
อ้าวหมูตรงนี้ก็มีนี่นะ พี่ขวัญหนูขอข้าวหน่อยนะ
พี่ขวัญบอกอย่าฆ่าฉัน
แต่ว่าพี่หมูอ่ะน่ากินออก
ฮัลโหล
ได้เนื้อหมูหนึ่งอันกาก
เขามีของกินเยอะแยะเลย
อือฮะทำไมมัน drop แอปเปิลแค่อันเดียววะ ขอเพิ่มหน่อยได้ไหมอ่ะ
แกเป็น skin แอปเปิลแจ็คควรหาแอปเปิลได้ง่ายนี่
อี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 ฟ้า ตอนที่เพนเดินเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเห็นเพนสไลด์เลยอะ ตอนที่เพนเดินเพนสไลด์ปรื๊ดไปเลย
มันก็เป็นแบบนั้นแหละ
อือฮึ
ขอไปวางเตาเผาก่อนนะ
ได้ดิเฮ้ยจะค่ำแล้วเอาไงกูยังไม่มีที่นอนเลยอีห่า อือหือเขาขอนอน save ได้ไหมอ่ะ แล้วกูบอกว่าให้มึงมาวางตรงกลางกูยังนี่ทำไมวะ ช่างเถอะตามสไตล์เพนเลย ฟ้า ระวังอันตรายเดี๋ยวกูคราฟดาบหินกัน ดาบหิน
ทำไมเขาต้องกลัวอันตรายด้วย
ขวานหินที่ขุดหิน ไม่รู้สิ แอปเปิลเก็บไว้ใช้ แล้วก็ต้องเผาอาหารอีก
เด็ดเด็ดแต่
อ๋อ งั้นอันนี้เอาไปเผาหมูก็แล้วกันนะ
ง่ายๆเลยเพลง
อะไร
กูบอกแล้วออกไปข้างนอกมันดีอย่างนี้นี่เอง
คือยังไงเหรอ
มีทอสด้วย นี่แถวนี้แถวนี้
เย่ได้อาหารแล้วต่อไป
อย่าปักทอสเยอะ เฮ้ยสลามเกิดแล้ว
มึงจัดการเลยเดี๋ยวกูจัดการเผาเนื้อตรงนี้กัน
แป๊บนะเขาขอเผาเนื้อก่อน
แล้วเข้าไปด้วย อะไร งั้นเขาจัดการเองก็ได้ เฮ้ยแมงมุม creeper my god creeper สองตัวฟ้าเอาไง
Creeper 2ตัว
รอบไปที่น้ำแล้วก็ตายหากันทั้งคู่เลยแหละ
ทำไมอ่ะมึงไปเอง
อีห่านี่ หมายถึงว่ากู creeper จะไปตาย
อย่าแบบซีรีส์ตอนนั้น <laughs> ไม่เล่นอันนี้เล่นแบบดีๆแล้วใช่ไหม
ดีแล้วฮะมึงเอ้ยเล่นเชี่ยอะไรกันอยู่ดีแม่งกลายเป็นละครเลยได้แค่5 part เองนะ
แม่งอยู่ดีๆกะเสือกลายเป็นละครแต่กูไม่แต่กูเสือไม่ได้แคร์เพราะ อันนั้นเป็นอันเก่าของกูเว้ย
ช่างเถอะหน้ามีแต่กูคนเดียวจังอับอายใช่ไหมเพื่อ
แถลง
เปล่าฟ้า เพราะว่า เพื่อนกูมันจะดูอีเหี้ยแล้วกูพูดเด็ดใน
ชื่อเดิมนะคะชื่อเดิม
skeleton ด้วยเอาไงฟ้าเขาว่าเราหาทางทำเกาะกันก่อนไหม
เรื่องของมึง
เลยเดี๋ยวก็เอาเป็นว่าแค่นี้จะจบไหมอ่ะเพราะว่าอันนี้มันได้8 นาทีแล้วอ่ะ
8 นาที 34แล้วนะ
ของเขาว่าสิ
โอ้โหทำไมมึงเยอะกว่าวะ
สงสัยเหมือนกัน เพราะว่าเพลินนะ
อ๋อเพราะเขาตัดตอนที่เขาตัดไม้ไง
ก็แปลว่าตากูตัดใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเพิ่นอัดไงตอนที่เพิ่นตัดไม้เขาไม่ได้อัด
งั้นเดี๋ยว เพิ่นได้เท่าไหร่เดี๋ยวเขาจะ
สเกล
ขอแป๊บนึงอันราคาที่เมื่อกี้
แล้วก็
stop คลิปไปสักครู่นะคะเพราะว่าจะได้ให้เท่าเทียมกันเพราะว่า เฮ้ย skeleton ตัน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 ดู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 
เป็นบ้ามากไหมเพลง
ไม่รู้ดิ ทำไมที่นอนมันไม่มีวะแล้วกล่องมันจะไปวางไว้ไหนเนี่ย แทนที่จะเอาที่นอนมาวางไว้ตรงกลางสองอันเว้ย
กินโชว์ งำงำงำ
ฟ้า แทนที่จะเอาที่นอนมาวางไว้ตรงกลางสองอันเว้ย อ้าวเชี่ย
โอเคค่ะเผาเนื้อเผาเนื้อ จะเอายังไงอะพี่มันมีสเกลอยู่ตรงนั้นด้วย
ตามใจเพื่อนเลย
จะลุยเลยไหม
แกก็ลุยเลยไหมเพราะว่าเดี๋ยวเขาตายอีกของกูก็ตกแล้วมันก็เก็บอีก creeper ก็มีอย่าลืมสิเขาว่าเรา
น้ำ
ฮะ
น้ำ
อ๋อ มึงอยากให้กูตายนักใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่เห็นเขาแต่ปมที่เขาด้อยมากที่สุดใน
เดี๋ยวเขาขอ
monster ก็คือสเกลเนี่ย
ทำไมเยอะมันยิงไกล
มันยิงไกล
<laughs>
มันยิงทีนี่มันไกลมากเลยนะ
มีทางเดียวคือเราต้องหาธนูมายิงสู้กับ เดี๋ยวขอฆ่าวัวทำอาหารก่อนเฮ้ย วัววิ่งข้างๆโคตรเจ๋งอ่ะ ได้หนังมาด้วยเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปฆ่าแกะก่อนตัวนึง ไม่หลงบ้านแล้วเพราะว่าเขาขึ้นมาข้างบน
ขอปรับหน่อยนะ
ได้เลย
ขอปรับโอ้โห creeper เจอกูแล้ว
แล้วมันก็
มันเห็นกูแล
ซอม้บี้ก็มาแล้ว
ว เอ้ย เมื่อกี้ใครตีกู
สเกลไงคะ
เอาละ
คุณล้อเล่นนะ
ไม่ซอมบี้
เขาก็ซอมบี้เหมือนกันนะเขามาหาขนแกะ
เมื่อกี้ซอมบี้ NPC
เหรอได้อะไรมั่งอะ
เนื้อ
เพราะ NPC ได้นะ
เนื้อ
เนื้ออะไรเนื้อซอมบี้
อือ
อุ้ยทำไม NPC มันจะเขาชอบซอมบี้ NPC เพราะว่ามันจะชอบ drop อาหารที่ NPC ใช้ แป๊บนึงนะขอเข้าบ้านก่อนเพราะว่าเขาจะจบแล้ว อ้าว มึงไม่รู้จักซ่อมบ้างเลย ของกูซ่อม
สลามอยู่ตรงไหนว่ากูจำได้ว่าสลามอยู่แถวนี้นี่หว่า โอ้โห
แป๊บนึงค่ะ
มึงโดนรีบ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 
เมื่อกี้ที่เปิดมาเพราะว่ากำลังจะพูดว่าจบแล้วแต่ว่าอันนี้เขาก็บอกว่าให้รอก็เลยต้องมารอเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะบาย
โอเคค่ะบาย พุ่งเขามาเลย